เล่นอะไรก็ได้ อี พี ห้าหรือเปล่าวะ เออช่างแม่ง เอาละวันนี้เลือกเกม Roblox จะเล่น map อะไรดีวะ เพื่อนอีกคนนึง ที่มันบ้าอะไรไม่รู้เอาอาหารมาอยู่บนหัว เอาละจะดูไหนดีว่า อืม อืม อืม
เหมือนเมื่อกี้คุณซาโต้จะหล่นลงมาจากฟ้าเลยแฮะ
อันไหนดีวะ อันนี้เลยกัน
นี่ผม ผมไม่ไหวแล้วล่ะ
Perfect เดี๋ยวขอเวลาเข้าแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งเอาละเข้ามาละ อะไรวะเนี่ยหน้ากากปีก ม็อบ เพิ่มความเร็วห้าสิบวินาที หนึ่งร้อย เล่นคนเดียว หัวหน้า
ยังอยู่ไหมวาตารุ
โอ้ยกูยังไม่ได้เล่นเลย เฮ้ยไม่อยากเล่นคนนี้ โอ้ แหลกเลย หายละ
ทางนี้เป็นยังไงบ้าง มันตัดไปแล้ว
โอ้ย
อย่าตายนะเว้ยทางนี้
อือหือไม่น่าเข้าเหล็กเดียว ไม่ใช่เหล็กหรอกจะกดออกเกม ไม่
คุณซาโต้ ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ไม่เห็นเป็นไรเลยยังไงก็ไม่มีใครเห็นอยู่แล้วนี่
ใช้เวลานานเกินกว่าจะโหลดแบบได้ โอ้คลิปหนึ่งนาทีแล้ว ไม่รู้มันพูดถูกหรือเปล่าหนึ่งนาทีหรืออะไรเลย The Back ไป
สายไปเดือนหนึ่งเลยนะครับ ที่จะมาเยี่ยมสุสานคุณดาเตะ
ก็ทาคางิคุง
นั่นเล่นอันนี้ก็ได้วะ
รักกับทั้งอะไรหลายๆอย่างนี่นะ
ช่วยไม่ได้
มา
ถ้าวันนั้นผมไปแจ้งเธอดีๆว่าคุณดาเตะเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้วเรื่องก็คงไม่กลายเป็นแบบนี้
โง่จริง นาตาลีรู้อยู่แล้วล่ะที่คุณดาเตะ
มา
เอ๋
พ่อแม่ของคุณดาเตะจำได้นะสิ ว่าตอนไปยืนยันศพที่โรงพยาบาล ตรงนอกห้องมีผู้หญิงที่ท่านร้องไห้น้ำตานองยืนอยู่นะ
ทำไมมันนานแปลกๆวะ
คุณดาเตะมีกำหนดการว่าจะไปฮอกไกโดเพื่อเล่นเว
มา
นั่นเองเหรอ
เมื่อกี้มันโหลด
งั้นไม่ใช่
ที่จริงมันไม่ได้โหลดนานหรอกมันโหลดแป๊บเดียว ตอนโอ้ ไม่รู้ทำไม Roblox ของผมมันกลายเป็นภาษาไทยอะ
ยังไงผมก็ยัง
บางคนมันมันมันไม่เป็นภาษาไทย
อยากมอบให้เธอนะ
เยี่ยม
แหวนวงนี้
โอเค
คำพูดสุดท้ายของคุณดาเตะ หมายถึงสิ่งนี้หรือเป ล่านะครับ เอานี่ อะ ฉัน ขอฝากไว้กับนายนะ
แหลกโคตร
เออ ไม้จิ้มฟัน ทำไมของแบบนี้ถึง
ดูให้แผนที่ถัดไปที่นี้
ช้าก่อนคุณดาเตะ หากไม้จิ้มฟันตลอดเลยนี่นา
โอ้ยแหลก
ครับ
ใครสักคนที่มาเยี่ยมสุสานก่อนเรา
ไหนดูสิ
คงจะใส่ใจเอามาวางไว้ให้เป็นของไหว้
แต่ว่าใครกันล่ะ
ไม่มี แล้วมันจะให้กันเล่นอะไรตอนนี้ ดูกัน <laughs> ทำไมคนทำเกมอย่างนี้ ไม่ใช่คนทำแมปพูดผิดโอ้
ด้วยเหตุนี้
โอ้
บิดาและตำรวจนครบาลคราวนี้
ยโอ้ ยภาพมันหลุดไปหมด
จบลงเท่านี้ เนื้อหาต่อจากนี้ก็ชมต่อที่ยอดนักสืบจิ๋วโคนันเดอะมูฟวี่เจ้าสาวฮาโลวีน แต่ว่าให้ดูอีกนิดนะคะ
อ้าว จะเริ่มเกมก็เริ่มดีๆเลยนะ
ริโกะ นำโด่งแล้วเชียวละ
ห้าตะกอนว่ะ <laughs> ห้าตะกอนว่ะ
หมอฟังแน่
เห็นเหยื่อตรงนั้นไหม
อุตส่าห์ต้อง ตื่นเต้นชะมัดเลย
โป้งได้นะ รอดแน่ๆเลยวะ <laughs>
เชื้อเพลิงฟอสซิลจากถ่านหินน้ำมันมีส่วนก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ และ ที่ทำให้สัตว์โลกเจ็บป่วยสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจได้ ดังนั้นหลายประเทศวางแผนการลดมลพิษโดยหันมาพึ่งพาพลังงานสีเขียวหรือพลังงานจากธรรมชาติมากขึ้น
งงกับแมปเว้ย
เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานน้ำ พลังงานไฟด้วยลม ความร้อนใต้พิภพ และก๊าซธรรมชาติ สำหรับประเทศไทย พลังงานทดแทนถือ เป็นส่วนหนึ่งที่ร่วมสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานไฟฟ้าของประเทศ ทั้งยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอีกด้วยค่ะ
โอ้โห ไอ้บ้า ไม่ ก็มันอยู่กันเป็นกลุ่มไอ้เวร แล้วกูไม่รู้เลยจำว่า
คุณไปไหนอ่ะ
ไปยอจะไปเซอร์ไพรส์น้องพลอย
ก็แม่งแหลกไม่ใช่หรอกแมป
พลอยเขียนจดหมายมาบอกว่าได้รับทุนคุณ
เก่งกันทำแมปเหลือเกินแหลกโคตร
คุณอะไรอ่ะ คุณมทส
อะไรกูไม่เคยเล่นโอ้นี่
ไม่รู้จักเหมือนกัน
อันนี้อ้าว
เอ้าทำไมถึงใช้ชื่อว่า
อืมไอเหลี่ยม
เรียนเหมือนกัน
น่าสงสัยนะถ้ากูเป็นนายอำเภอกูยิงแป้งตายแน่ กูไม่ให้มึงเล่นนะ <laughs> โอ้อยู่กล้ามันด้วยมาฆ่ากูเลยจัด
สวัสดีครับ
มาดิ
สวัสดีค่ะ มาพบใครคะ
เว้ยกูจำได้มัน มันมีไอห้องที่มันสามารถตรวจได้ว่าเราเป็นอินเวอร์เตอร์หรือเปล่า
ว่าน้องได้รับทุนการศึกษาเลยอยาก
อยู่ไหนวะอ๋อนี่ไง
อ๋อคุณนักเรียนน้องพลอยน่ะพูดถึงคุณบ่อยๆเลยค่ะ พลอย
ไปอยากเข้ามา
พระราชทานมทสค่ะ
เป็นไง
มทสมา
พลาดนะ
มทสเป็นชื่อย่อของ
ไปเที่ยวเขา อ้า
สยามกุฎราชกุมารค่ะ
ทุนนี้มีมานานหรือยังครับ
มีมานานแล้วค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสองเลยค่ะท่านเนี่ยอยากให้เด็กที่เรียนดี
ฮะ ฮะ
ยากจนแต่ว่ามีความประพฤติดีนะคะได้รับโอกาสในโลก
อู้ อะไรวะเกิดอะไรขึ้น
ต่อมาก็ทรงให้จัดตั้งเป็นโรงเรียน
กูโดนป่าเต็มๆเลยนะซีโฟใช่
มีคณะกรรมการดำเนินงาน และคัดสรรเด็กนักเรียนที่ควรได้รับการสนับสนุน
ไม่ระเบิดคิว
มีเกณฑ์ในการคัดเลือกยังไงเหรอครับ
ก็จะมีทีมงานของจังหวัดเข้ามาคัดเลือก ทั้งที่ของผู้ทรงคุณวุฒิและ
โอ้ย
ทุกจังหวัดเลยค่ะ
โอ้ยมองเหมือนฉันเลยเว้ย
ฟรีนะคะสำหรับนักเรียนที่จบระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่แปดแล้วก็ไปต่อในระดับชั้นมัธยมตอนปลาย ถ้าเรียนดีเนี่ยก็จะพระราชทานต่อให้จบปริญญาตรีก็ได้พระราชทาน
เออ มา เมื่อนี้มันเป็นแน่ๆเมื่อเล่นตาต่อไปมันเป็นแน่ๆกูไม่รู้กูไม่รู้
พลอยเป็นเด็กเรียนดีนะคะ แล้วก็เป็นเด็กดีด้วย แต่ตั้งแต่พ่อเขาเสียไปเนี่ยที่บ้านก็ลำบากมากเลยค่ะ ทุนพระราชทานเนี้ยก็หวังว่าจะทำให้เขาได้เรียนต่อ คล้ายกับครูเลยนะคะ ถ้าไม่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณในวันนั้น ฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าชีวิตมันจะเป็นยังไงเหมือนกัน
คุณครูก็เป็นนักเรียนทุนมศส
ใช่ค่ะ ได้รับทุนมทส
อ้าว ยังไม่ได้ทันอะไร
ซึ่งตอนนั้นอะก็อยู่มสามอะค่ะไม่รู้ว่าจะทำที่ไหนดี
ผู้บริสุทธิ์แก กูตายแน่ๆไปแล้วไปแล้วโอ้ยเวนแม่ง
เด็กนะ
เว้ยนั่นแม่งไอ้
ว่าทำได้
ไอ้คนที่แม่งเคยเป็นน่ะคืออะไร
คือถ้าน้องได้ทุนการศึกษาพระราชทานมาเลี้ยงดู
โอ้ยไอ้หัวระบอกแม่ง
ไม่รู้
อุ้ยไม่น่าเอาลูกตัวละครนี้เลย
จะใช้
แม่ง
ที่ครูตรงนี้ค่ะส่งต่อโอกาสดีๆให้กับเด็กๆ
ทำไมมันเดินช้าเมื่อกี้ เอาละเสร็จกู
คนที่มีโอกาสจะไม่มีทางเข้าใจเลยครับ
กูรู้นะมึงคิดอะไรอยู่
ชีวิตจะเป็น
วางว่า
ต่อให้เรียนเก่งขยันถ้าไม่
มันไม่น่าใช่หรอก
ก็คงยาก
มันไม่น่าใช่
ความรู้ความสามารถ กับในหลวงไทย
เนี่ยมาดูข้างหน้า
ครอบครัวและสังคม ดีจริงๆที่ทรงมอบโอกาสให้กับเขา อย่างน้อยหากแต่ละคนใช้โอกาสที่ได้อย่างคุ้มค่าก็จะเป็นประโยชน์กับตัวเขาเองและครอบครัว ที่สำคัญ
ไม่เห็นหรอกไอ้เวร
กลับมามอบโอกาส
รอดแน่นอน <laughs> รอด
ให้กับคนอื่นต่อ
กูสัตว์ลงทุนขนาดนี้เลยนะมึง แม่งไม่เจอกูหรอก สู่ภาษาเป็นเกมเยี่ยม จะพอ เดี๋ยวไปตายกันเลย เดี๋ยวค่อย พอคลิปนี้ดีกว่า เอาละ ไหน มันเหนื่อยกูไม่ได้เข้าใจ ยิงออกมาดิ จะเอาบาสก้าไปนะ เฮ้ยไม่ไม่ ไม่เอาไม่เอา ปืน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 เออ โอเคแค่นี้แหละ